กับผมร้อยโทจำรัดเกิดโภคาจุครั้งแรกรุ่นสิบแปดทับสองแปดรับราชการในตำแหน่งพนักงานวิทยุถ่ายทอดสังกัดร้อยสามความประทับใจเป็นทหารมีเพื่อนฝูงเยอะมีศักดิ์ศรีและมีทุกคนให้เกียรติเราฝาก น้องๆเรื่องระเบียบวินัยทหารต้องเป็นมีระเบียบวินัยครับ
ครับผมร้อยโทวีรยุทธ์ลักษณะจันทร์ จากพลทหารสองพันยี่สิบสอง แล้วก็สอบนักเรียนสิบมาเรียนที่กองพันนักเรียน แล้วก็รับราชการครั้งแรกที่พันสทวเขตหลัง เมื่อปี สามสิบ ได้ถวายน้ำให้ กับสมเด็จพระเทพในการเปิดอนุสาวรีย์ในกรมการทหารสื่อสารครับ ให้ตั้งใจทำงานรัก สามัคคีในกองพันตลอดไปครับ
สวัสดีครับผมร้อยโทประดิษฐ์วงศรีชากำเนิดจากพลทหารมาเป็นทหารอยู่ในกรมการทหารสื่อสารสะพานแดงแผนกกองการเสียงและวิทยุทัศน์ต่อจากนั้นได้ย้ายมาที่สหนึ่งพันหนึ่งกระทุ่มแบน ได้รับความเมตตาจากผู้บังคับบัญชาทุกท่านที่อยู่สหนึ่งพันหนึ่งครับท่านใจดีทุกคนครับ อยากให้น้องๆรักกันและสามัคคีช่วยกันทำงานและพัฒนากองทัพบกและกองพันของเราครับ
ผมร้อยตรีคงสิทธิ์วุฒิวงศ์บรรจุเข้ารับราชการที่ฝ่ายประธรรมนูญกรมการทหารสื่อสารและได้จ่าที่กองวิชาการและได้โควต้าจ่าพิเศษที่พันหนึ่งและได้นชงรับราชการจนถึงปัจจุบันครับผมขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่ได้ให้โอกาสให้กับผมได้รับราชการจนถึงปัจจุบันครับผมอยากจะฝากน้องๆให้อยู่ในระเบียบวินัย ทหาร และมีความซื่อสัตย์สุจริต
ผมร้อยโทประเสริฐกิจจานนท์ไปเรียนสิบรุ่นสิบสามทับสองสามบรรจุครั้งแรกที่สองพันยี่สิบเอ็ดย้ายมาอยู่ที่สองพันหนึ่งศูนย์หนึ่งรับราชการเป็นช่างพร้อมกับย้ายมาที่หนึ่งสองราชการเป็นช่างสนับสนุนสหนึ่งการราชการเป็นทหารทำให้ผม มีความอดทนอดกลั้นอดออมมีความรู้สึกเสียสละต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อมีความรัก กับพี่น้องทุกคนที่ส่วนรวมร่วมรบร่วมสุขด้วยกันครับ น้องๆทุกคนจงนึกถึงเสมอว่ากำเนิดของเราเกิดจากอะไรมาจากไหนที่ไหนอย่างไรทำเพื่อใครมีความจงมั่นภักดี แล้วก็มีความอดทนมีความรักใคร่สามัคคีใฝ่หาความรู้ตลอดตลอดไปให้ยั่งยืน